สองด้าน
กำแพงมีสองด้านค่ะมีด้านนอก
เพราะฉะนั้นแต่ละที่นี่หนูต้องเก็บข้างด้านนอกแล้วก็
ค่ะแล้วก็ด้านในค่ะ
ด้านใน
ก็คือหนูก็จะเก็บก็จะต้นไม้ก็จะมีทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในอะค่ะของแต่ละทิศทางแต่ละทิศของที่หนูทำอะค่ะ
ตอนนี้เวลาหนูเขียนผลออกมาเนี่ยหนูอย่าเอารวมกันหนูก็ต้องบอกกำแพงด้านนอกที่ตะวันออกมีอะไรบ้าง
ด้านใน
กำแพงด้านในถูกไหมคะ
ค่ะ ส่วนทางทิศเหนือนะคะก็ที่จะพบก็จะมี ก็ต้นโพ ที่รู้จักนะคะที่หนูรู้จักก็จะมีต้นโพต้นไทรแล้วก็ใบตำลึงนะคะก็จะมีขึ้นอยู่ ใบตำลึงเนี่ยจะมีอยู่ด้านนอกของกำแพงนะคะ
แทนที่จะพูดแต่ใบหนูก็พูดต้นตำลึง
ต้นตำลึงนะคะ ต้นตำลึงแล้วก็ต้นไทรต้นไทรเนี่ยคือจะเป็นต้นเล็กๆนะคะที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะคะข้างล่างของกำแพงนะคะ ส่วนต้นโพก็เหมือนกันค่ะก็จะมีต้นขึ้นต้นเล็กๆอยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่ซอกของอิฐอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนทางทิศตะวัน ตกนะคะส่วนมากจะไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะเพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งแดดไงคะจะอยู่ฝั่งของแดดก็คือจะไม่ค่อยมีต้นไม้ส่วนมากต้นไม้มันแห้งหมดอะค่ะ
ตะวันตก ตะวันตกด้านนอกได้ออกไปดูไหม
ออกค่ะ
นอกกำแพงอะนะ
ออกค่ะ
ริมถนน
ค่ะต้นไม้ก็จะแห้งก็จะมีต้นหญ้า บางต้นที่ขึ้นอยู่รอบๆอะค่ะ
ด้านทิศใต้
ที่ตายไปแล้วหนูก็ต้องเก็บภาพถ่ายนะแล้วก็บันทึกเนี่ย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะหนูก็เก็บแล้ว
เราบันทึกว่าจะตายไปแล้วแห้งตายอย่างเงี้ย
แห้ง ค่ะ
หน้าฝนมันอาจจะฟื้น
ไปลงใน
ค่ะ
หน้าฝนมันอาจจะฟื้นใช่
เพราะฉะนั้นหน้าฝนก็ต้องส่งเด็กมาเก็บอีกต้องมาทำอีกหน้าฝนจะมีเยอะ
ใช่ เพราะอย่างตรงที่เห็นเขียวๆตรงห้องน้ำน่ะ หน้าพอเข้าแรงมากๆก็ตายแห้งหมดเลยนะ
ค่ะ
พอได้ฝนมามันก็เขียวขึ้นมาอีก
ค่ะหนูก็ถ่ายไว้ค่ะออกไปข้างนอกก็ถ่ายไว้เพราะว่าฝั่งนู้นแดดจะร้อนมากเลยค่ะ
อืม
ส่วนทางทิศใต้ก็จะเหมือนทางทิศตะวันตกอะค่ะก็คือมันแดดมันจะร้อนเหมือนกันนะคะ
ค่ะค่ะ สรุปแล้วสี่ด้านด้านนอกหนูพบกี่ชนิดด้านในหนูกี่ชนิด
ทิศ
ทำครบหรือยัง
พบก็มีบ้างค่ะที่พบ
ทิศใต้ลำบากว่าทิศใต้มันจะมี
ทิศใต้จะมีบ้าน
ติดบ้านแม่ชีมั่งติดลงศาลาลงครัวมั่ง
ติดบ้านไม่ใช่ค่ะ หมาเยอะมากเลย
เออ
เดินผ่าน ตลอดทางเลยค่ะ
เป็นอุปสรรคนะ
ค่ะ ก็ถ้าปัญหาก็คือก็ทางทิศตะวัน ทางทิศใต้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเดินไปจะมีบ้าน ของแม่ชีเยอะค่ะแล้วก็จะมีสุนัขหมาก็เยอะด้วยค่ะเวลาเดินไปเขาตลอดทางเลยค่ะจนออกมาเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
หรือต้อง ใช่หญิงใช่ไหมไปช่วย
ค่ะ
ก็ต้องระวังอ่ะแล้วถ้ามันไม่ดีไงก็บอก
ค่ะ
ก็เรียกไม่เอาจะไปเสี่ยงกับมันนะ
แต่ก็แม่ชีก็อยู่ค่ะแต่ตอนนั้น
อ๋อแม่ชีว่าให้แม่ชีช่วย
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วกี่ชนิด
อ๋อหนูได้
เอาบริเวณนอกเหมือนกันไหมมีอะไรแตกต่างกันไหมนอกกับในกำแพง
อ๋อ
แต่เวลาหนูเขียนคนหนูก็ต้องเขียนว่านอกกำแพงในกำแพงแล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่ามีอะไรเหมือนกันอะไรต่างกัน
อ๋อในสิ่งที่นะคะที่ต้นไม้ที่จะเหมือนกันก็จะมีต้นโพกับต้นไทรอะค่ะที่จะเหมือนกัน แล้วก็ส่วนนอกนั้นก็จะมีบางต้นที่หนูไม่รู้จักอะค่ะก็หนูเก็บได้ประมาณ10ต้นนะคะ10 ชนิดอะค่ะ
สิบชนิด
ค่ะ
แล้วนอกกับในกำแพงเหมือนกันไหม
นอกในกำแพงนี่เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
หนูก็ใช้วิธีนับค่ะนับต้น ว่าข้างนอกเนี่ยกี่ต้นข้างในด้านในกี่ต้นอย่างนี้ค่ะ